สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาชมนะครับ ชมส่องศึกษาพระเครื่อง กันนะครับ อันนี้ก็คือรุ่นนี้ก็คือ พระพุทธนะครับ25ศตวรรษนะครับ ถ้าจะกล่าวถึงนะครับ พระเครื่องเมืองไทยที่มีการจัดสร้างกันขึ้นมานะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย เซียนพระนะครับต่างก็ต้องยอมรับกันว่า พระพิธี25ศตวรรษเนี่ยเป็นที่สุดของพิธีกรรมนะครับ เป็นการสร้างพระเครื่อง และพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่มากครับของเมืองไทย นะครับ หรือของโลกก็ได้ครับ เป็นการเฉลิมฉลองในวาระที่เรียกว่ากึ่งพุทธกาลของพุทธศาสนาครับ คณะกรรมการจัดสร้างก็จะมีประธานฝ่ายสงฆ์นะครับ ก็คือ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวง วชิรญาณวงศ์วัดบวรนะครับ ประธานฝ่ายฆราวาสก็คือจอมพลป.นะครับพิบูลสงคราม คือท่านเป็นนายก รัฐมนตรีสมัยนั้นนะครับ ประธานฝ่ายจัดสร้างนี่ก็คือ พลตำรวจเอกเผ่าครับศรียานนท์ ครับ ในการดำเนิน การจัดสร้างนะครับ พระ25ศตวรรษนี้นะครับ ได้นิมนต์พระคณาจารย์นะครับ มาเสกถึง2ครั้งนะครับ ครั้งแรกก็เหมือน เสกมวลสารนะครับ ที่เอามาจากทั่วประเทศทั้งแผ่นยันทั้งดิน หน้าโบสถ์ต่างๆนะครับ ครั้งหนึ่งก็คือ108รูปนะครับ เมื่อวันที่8กุมภาพันธ์2500ครับณพระอุโบสถวัดสุทัศน์นะครับ108รูปนี้ก็คือเสกมวลสาร ครับ แล้วก็ จากนั้นเมื่อวันที่10นะครับกุมภาพันธ์2500พระบาทสมเด็จร.9เราเนี่ยครับได้เสด็จ พระราชดำเนินทรงกดพิมพ์พระจำนวน30องค์นะครับ แล้วก็พระทองคำ4องค์เป็นปฐมฤกษ์นะครับ ท่านมากดให้นะครับ หลังจากนั้นก็ได้ทำการกดพิมพ์พระในวัดสุทัศน์ ใช้เวลาสร้างนะครับประมาณ3เดือน จึงแล้วเสร็จ และได้ทำ พิธีมหาพุทธาภิเษก ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งครับเมื่อวันที่2ถึง4พฤษภาคม2500โดยมีพระเกจิอาจารย์ที่ทรงพุทธคุณนะครับ ชุดเดิมที่เสกมวลสารมาอีกรอบก็คือ108องค์ นะครับ นี่ครับหน้านะครับ ขอบ แล้วก็หลังนะครับ จำนวนการสร้างนะครับก็คือ สร้างเยอะมาก ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาท่านไม่ค่อย ไอ้นี่ครับแต่เนื้อทองคำก็เล่นกันเป็นล้านแล้วนะครับ แต่พระเนี่ยรุ่นพวก ชินดีบุก เนื้อดินเผาแล้วก็เหรียญเสมาเนี่ยราคาไม่ค่อยไปไหนเพราะ สร้างเยอะมากครับเนื้อชินดีบุกอะสร้าง2,421,000 องค์ 1,000 กว่าองค์ครับเนื้อดินเผาอีก2,421,000 กว่าองค์แล้วก็เหรียญเสมานะครับ อีก2 ล้านองค์ อันนี้คือไม่รวมยิบย่อยนะครับถ้ายิบย่อยก็จะเป็น เนื้อทองคำ 2,500 องค์ นะครับบริจาคคือ จะบริจาคคนละหมื่นถึงจะได้แล้วก็เนื้อนาค30 องค์ คือบริจาคสร้างพุทธมณฑลนะครับ 5,000 บาทเนื้อเงิน300 องค์ 1,000 บาทแล้วก็เนื้อชิน คือรุ่นนี้นะครับ10 บาทเนื้อดินเผา10 บาท เหรียญเสมา ที่สร้าง2 ล้านองค์เหมือนกันก็10 บาท ครับ เนื้อชินดีบุกรุ่นนี้2,420,000 กว่าองค์นี้ก็คือ10 บาทเนื้อดินเผาก็2,400,000 กว่าองค์ก็10 บาทเหมือนกันเหรียญเสมา2 ล้านองค์ก็10 บาทเหมือนกัน ที่เปิดให้บูชาตอนนั้นนะครับ นี่ครับเรามาส่องกันนะครับ นี่ครับ แอ่งกระทะ แล้วก็เส้นเสี้ยนรอบองค์นะครับ องค์นี้จะเป็นพิมพ์มีเข็มนะครับ เนื้อชินดีบุก นี่ครับเส้นเสี้ยนในยันต่างๆ สร้างเยอะครับ แต่ราคาก็ ขยับขึ้นมานะครับแต่ก็ผมว่าถ้าเทียบกับพิธีอ่ะ คือผมว่าราคาถูกนะ แต่ก็ยังว่าละสร้างเยอะครับรวมๆกันนี่ โอ้ไม่ใช่ 7-8 ล้านองค์เลยครับ จะจำหน่ายนานครับกว่าจะหมด สร้างเยอะมาก ก็คือเจตนารมณ์ของร.9นะครับ ก็คือท่านอยากให้คนไทยทุกคนได้ใช้นะครับตอนนั้นนะครับ ได้มีของดีติดตัว ก็คืออยากให้ได้ของถูกครับง่ายๆก็เลยเปิดราคาถูกแล้วก็เลยสร้างเยอะ คือเจตนารมณ์แรกๆนะครับที่เขา อยากให้เป็นตอนนั้นนะครับ ทีนี้เราก็มา คุยกันเรื่อง ลายน้ำนะครับคร่าวๆนะครับเกจิที่มาร่วมปลุกเสกนะครับ ก็จะมีพระครูอาคมสุนทรนะครับวัดสุทัศน์ แล้วก็ พระประหลัดสุพจน์นะครับวัดสุทัศน์ พระครูวิสิทธิ์วิหารการวัชนะสงคราม พระสุธรรมธีรคุณวงศ์วัดสระเกศนะครับ พระอาจารย์เหมือนวัดลงหีบพระหลวงวิจิตรวัดสะพานสูงนะครับ พระราชโมลีวัดระฆัง หลวงพ่อเส่งวัดกัลยาณมิตรนะครับเจ้าคุณผลวัดหนังนะครับ หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับ หลวงพระครูยันจสิทธิ์วัดราชสิทธารามนะครับ พระอาจารย์หวนวัดพิกุล พระมหาธีรวัฒน์วัดปากน้ำ หลวงปู่โตนะครับวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่ช่วงวัดโมลีนะครับ หลวงพ่อแช่งวัดบางพังนะครับ หลวงพ่อแทนวัดธรรมเสน พระอินทร์เขมาจารย์วัดช่องลมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม พระอาจารย์สำเนียงวัดเวฬุวันพระอาจารย์เต๋วัดสามงามนะครับ หลวงพ่อเทียนวัดโบสถ์หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัวนะครับ พระครูวิสิทธิ์ที่รังสีวัดเหนือนะครับการ หลวงปู่ดำวัดมุจลินปัตตานีนะครับ พระครูรอดวัดประดู่หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน พระอาจารย์ลีหลวงพ่อลีวัดอโศการามครับ พระอาจารย์บุตรวัดใหม่บางปรากฏ นะครับ หลวงปู่ใจวัดเสด็จนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือ พุทธินวัดป่าเรียนลอยพระอาจารย์แต้มวัดป่าลอยหลวงพ่อคืนวัดสังโฆนะครับ ประมาณนี้ครับโอ้ยหลายองค์มากหลวงพ่อจงหลวงพ่อนอ หลวงพ่อนายนะครับ ครูบวังวัดบันเด่นนะครับ คือสุดยอดเกจิอาจารย์ของยุคนั้นนะครับ มาหมดแล้วก็เสก สองรอบนะครับเสกมวลสารรอบหนึ่งแล้วก็เสก สร้างเสร็จอีกรอบหนึ่ง สุดยอดพิธีครับถ้าพูดถึงเรื่องถึงของ พระดีพิธีใหญ่คือ25ศตวรรษนี่คือ แน่นอนครับ ประสบการณ์ที่เคยได้ยินมานะครับเขาว่าเกิดทางภาคใต้ครับ ประสบการณ์นี่ก็คือที่ผมเคยอ่านเจอนะครับ จะเหมือนคน เขา เหมือนหูเขาหนวกอะครับ หูเขาหนวกแล้วเขาเหมือนเขาไม่ได้ยินแล้วเขาพูดไม่ได้อะ ทางภาคใต้แล้วเหมือนเขา ขี่รถไปอะครับแต่ตอนนี้ด้วยความที่เขาหูเขาหนวกมั้ง แต่ทหารเขาเหมือนเรียกให้เขาหยุด ตอนนี้เขาคือเขาก็ไม่ได้ยินเขาก็ไปเรื่อย ก็จะโดนยิงนะครับโดนไล่ยิง ทางทหารก็เหมือนเป็นคิดเป็นผู้ก่อการร้ายครับ ยิงไปยิงไปก็จนล้ม พอไปหา ในตัวนี้ คือไม่มีรอยกระสุนเลยกระสุนยิงไม่เข้า เห็นก็ในคอเขาก็มีพระ25ศตวรรษนะครับที่อยู่ในคอเขา ก็เป็นที่ฮือฮากันมากครับตอนนั้น เป็นที่ พูดถึงกันนะครับ ประสบการณ์ที่เขาได้ยินกันมานะครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องครับ พระ25ศตวรรษนี่ จะขึ้นชื่อ นะครับ โอเค ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ